ไหนเด้อ
อาสามสามจุดห้าหรอไอ้เนี่ย
แต่งแป๊บนึงนะ
พี่โลไหนพี่โล
รถมาดูใหญ่โอ้ของจริงก็ใหญ่ เทียบกันไม่ได้เลย
ยอดหมื่นเก่า ราคาเท่าไหร่รู้ไหมพี่รถอ่ะ
ตอนนี้เหรอสามสิบสามสิบห้าหรือเปล่าสามสิบป่ะ
ไอ้กอติสมันจะซื้อสี่สิบเอ็มเนี่ย
สี่สิบเลยเหรอ
อะไรมันซื้ออะไร
หมื่นเก่า
อยู่ไหนครับพี่ตอน
ขายไปเลยขายไปเลยขายไปเลย
หมื่นเก่าสี่สิบประมาณสี่สิบได้
ขายไปเลยขายไปเลย
ไอ้หมื่นไอ้หมื่นไอ้หมื่นก่อนหน้าเนี้ยหมื่นก่อนหน้าเนี้ย
ไปแล้วขายไปเลย
อ่ะแบบไปปาร์คถูกต้องไหม
จะซื้อเขามันจะซื้อเขามันไม่ได้ขายมันจะซื้อเขา
มันคว่ำได้แล้วนะพี่มันเลยโก
ไม่ถึงชิโร่จะขายให้กอติใช่ไหม
ใช่พี่
เออ
มันกลับมาพลิกได้แล้วนะมันพลิกได้แล้วนะ
โกงโกงเลยอะคันเนี้ย
อันหนึ่งเท่าไหร่นะพี่เก่งสี่สิบหรอ
สี่สิบ
เฮ้ยกอติสมันรวยจังวะ
รถอะไรยนรถยนต์หรือรถประกอบ
จำไม่ได้ว่ามันขายไฟฟ้าหรือผมเอาไปใช่ไหม
ใครรู้เบอร์กอติสบ้างวะ
ไอ้นี่พี่พี่กอติสเขาขายนี่ไปไฟฟ้า
พี่กอติสเขาขายไฟฟ้าไปเนี่ยเด็กบอก
บล็อกกับไฟฟ้าไฟฟ้าใหม่เลย
ที่เบรกบูทไม่ติดเลย สักเส้น เบรกบูทยากจัดที่แฟมอ่ะแม่งยากจริงเว้ยเบรกบูทที่แฟมคือยากมากเว้ย ยากแบบยากเลยอ่ะ
อันนาวินอยู่ไหมครับ อาร์ สามสามจุดห้าใช่ไหม
ไอ้ป้าขับแล้วดีไหมป้า
ดีพี่ดีเลย
สามจุดหนึ่งพี่
ผมเอาไปจูนมาแล้ว เริ่มจะโกงเลยพี่ตอนแรกมันพลิกไม่ได้ไงตอนนี้มันพลิกได้
คันไหน อ๋อที่กูเคยมีป่ะคันนั้นป่ะ
ที่พลิกไม่ได้ครับ ตอนแรกอ่ะ
เอาอะเหรอ
อ๋อที่มันพลิกไม่ได้ตอนนี้เขาปรับมาหมดเลยเปล่า
ใช่ครับพลิกได้แล้ว
ที่ที่ลุงจะจูนให้เมดิสเมื่อกี้ครับ
อ่า อ๋อเขาปรับมาหมดเลยเฮียถ้าอย่างนั้นน่ะเขาปรับมาหมดเลยเว้ย
มันคนละกันนะพี่โล
ไม่คันเดียวกันหมื่นที่แล้วไง
ของหมื่นรถย้อนหมื่นร้อยไปแล้วเมดิส
ขับไงคันนั้นเลย
สามห้าแรงไหมลุง
พี่ตอนของพี่ มีไหมครับมันต้องมีแบบ
เป็นไงบ้าง
พี่ตอน
อะไรนะ
ครับคันไหน
ในเมืองเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ไอ้หมื่น หมื่นที่
แรงแรงแรง
มีจูนไหม
มีมีมีครับ
แต่ทำไมกูเบรกกูไม่ติด
ไม่ไหลอะพอดอะ แต่ก็ได้เมือง
อ๋อ
รอหลาดกลาง
แก้จูนใหม่ดิอ่ะ มันเบรกบูทไม่ติดว่ะ
ไอ้ก๊อตติดมันขายนะมันไม่ได้ซื้อขาย สามสิบห้าเอ็ม
ต้องเปลี่ยนสูตรจูนใหม่อีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอยู่ไหนอ่ะ
แล้วพี่นี่นี่รถอาบาน
กูอยู่ข้างหลังเลย
หรือมาโครผมใช้งานที่ไม่ค่อยได้วะไอ้เหี้ย
ขอรอดูหน่อยวะ
มาโครกูน่าจะใช้ที่งานที่นี่ไม่ได้อะ แย่อยู่ว่ะ
ไอ้น้อง ตอดตอด
เอ๊ะ
ได้ครับ
คุณโจรอนให้คนในแก๊งอยู่
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเอาของออกก่อน
ขอบคุณครับ
ครับผม
แม่งระเบิดได้ไงไม่รู้อ่ะ
ใช่หรือเปล่าลุงใช่ไหมเนี่ย
มึงไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรแม่งเลยเฮียยืนเติมน้ำมันอยู่รถระเบิดเฉยเลยโอ้ ครับ
ครับเป็นแหละครับ
ทำได้พลอย ไม่ตายเถอะ ไอ้เหี้ยค่าจูนผมเลือนมากเลยเว้ยเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะผมมากดนิวไปทีนึงไอ้เหี้ยค่าจูนมันปรับเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยไอ้เหี้ยผมเหลือ point โคตรเยอะเลยคือเป็น point รถปกติอ่ะ คือตอนแรก point แม่งอย่างเลือนอ่ะคือแม่งกว่าจะไปแต่งไปเติมตรงนู้นได้คือยากมากอ่ะ อันนี้คือ point รถปกติอ่ะ คันเนี้ย ตอนแรก point แม่งโคตรทุเรศอ่ะ คือ point แม่งทุเรศมากอ่ะ point แบบโคตรเก่าอ่ะ point แม่งเก่าแบบเก่าแบบเก่ากึกอ่ะ ผมผมลองกดรีดูไอ้เหี้ยตะกี้เนี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะทำไม point มันเหลือเยอะจังวะ อันนี้คือคือ point ใหม่แล้วนะ คือผมใช้แบบเก่าอ่ะ แบบเก่ากึกมาต้องนานอ่ะ รอดูว่ามันว่ามันดีขึ้นไหมแต่ผมรู้สึกว่ามันเบรกดีอะไรดีหมดทุกอย่างเลยตอนนี้ point แม่งเก่าจริงไหม เก่ามาก เสียดายตะกี้น่าจะเปิดให้ดูว่าแม่ง ได้มากี่ point เสียดายกดจูนไปแล้ว เออเนี่ยไอ้เหี้ยเบรก boost มึงดูดิกูได้สูตรจูนใหม่แล้วไอ้สัตว์ อันนี้ได้ใหม่ละ แต่กูรู้ว่ามันช้าลงว่ะ ต้องอีกกล่องปะวะ เฮ้ยไม่ดีว่ะประมาณนี้แหละ ต้องประมาณนี้วะ ช้าลงว่ะเชี่ย เบรกบูก็ไม่ติดเหมือนเดิมว่ะเพราะอะไรวะ อ๋อ รู้แล้ววิธีกด macro ไอ้เหี้ย รู้แล้วรู้วิธีกด macro แล้ว คือที่นี่มันไม่เหมือนที่นู่นเว้ยถ้าที่นู่นอะความเร็วมันจะตกที่นี่คือกดกด macro ยังไง ก็ไม่ตกดูเดี๋ยวผมกด กดมันตกแค่รอบเดียวน่ะ กดทั้งทางได้เลยถ้าอย่างเงี้ย ดูดิผมกดทั้งทางได้เลยผมกดแช่ได้เลยน่ะ ใครสนใจมาโคแฟมครับเบรกบูทผมขายครับ โอนครับผมขายแค่เอาเอาสองร้อยทูพอ มาโคกดได้เรื่อยๆครับ กดค้างได้เลยครับ สองร้อยทู ใครจะเอาทักมาครับ top up ครับ top up โนหนึ่งมาโคลุงแม็กอยู่เนี่ยนะครับ เออเสียงท่อแป๊บนึงดิ ผมขอไอ้นี่ก่อน กูไม่ได้ที่หนึ่งได้ไงวะเฮียที่เนี่ย กูไม่ได้ที่หนึ่งได้ไงวะที่หนึ่งตลอดการต้องเป็นกูเด้ เอาที่หนึ่งตลอดการกูมา โอเคสัตว์เอ้ย นึงผมขอยุ่งกับไอ้เฮียนี้ก่อน ขอยุ่งกับไอ้เฮียนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ขอที่หนึ่งตลอดกว่าที่ที่หนึ่งตลอดการก่อน ห่างห่างกันแค่เจ็ดวิเอง โหนี่เช้าอ่ะ ไม่ถึงสามร้อย โอ้ช้าจัด ปกติวิ่งสามร้อย ได้โยลองดู เดี๋ยวใช้เบรกบูทเอา โอ้ไม่ถึงสามร้อย ช้านะแชท ได้อยู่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  ได้อยู่ สามนาทีเจ็ด สามนาทีเจ็ด โอ้ สัวเหล่ง สีหม่อง อืม ไหว โอเค พอใจพวกมึงยังวะ ไอ้เหี้ย ห่วย ทุเรศจัดไอ้เหี้ย กูสาเบรกบูทได้นะนะเมื่อกี้น่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูแม่งไปซูเลงแม่งเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งเจอสวนสวนหน่องสัตว์ เฮ้ยทางอื่นมึงไม่มีให้ไปกันหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ย ว่าต้องมีอุปสรรคข้างหน้าชัวร์เลยเหี้ยกูมั่นใจด้วย เดี๋ยวกูให้แก๊งกูมาปิดถนนแม่งเลยสัตว์ เช็คทุกโค้ง โอ้โหไอ้เหี้ยพุ่งไปไหนอะไอ้เหี้ยจะพุ่งตกนั่นอะโอ้ เสียเวลาเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรได้อยู่ไม่กี่วิ วิสองวิ สองวิได้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวมาคืนตรงนี้ได้ ครับ
ลุง
ว่าไง
ลุงครับไอ้รถรถยอดหมื่นขายไหมครับที่โลบอกให้มาถามลุงอ่ะมีมีเป็นสิบคันเลยอ่ะ
บ้ากูมีไม่ถึง
ไม่รู้ว่ามีมีมันมีคันยอดเก่ายอดใหม่ด้วยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
แปดคันอ่ะ
มึงรับเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่อ่ะ
มึงรับเท่าไหร่อ่ะ
ราคาเดี๋ยวลุง
อะไรนะ
ราคา
ไม่มึงอ่ะรับเท่าไหร่เรา
ไม่รู้เลยเนี่ยผมเพิ่งกลับมา
เอ้ากูจะรู้มึงไหมล่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
โอเคลุงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมไปถามให้แล้วเดี๋ยวผมโทรมานะครับครับผมครับ
โอ้ยเหี้ยเซ็ง สัตว์ซูเล่ง โซเล็ง